ในวิดีโอนี้จะอธิบายเกี่ยวกับวิธีใช้งานฟังก์ชันตรวจสอบประวัติเข้าสู่ระบบครับ โดยฟังก์ชันดังกล่าวจะอยู่ที่การปรับแต่งผู้ใช้ ตั้งค่าผู้ใช้ ตรวจสอบประวัติเข้าสู่ระบบครับ สำหรับฟังก์ชันตรวจสอบประวัติเข้าสู่ระบบ จะเป็นฟังก์ชันที่เอาไว้ใช้ตรวจสอบการเชื่อมต่อของ ไอ พี ที่ไม่ได้มีประวัติการเข้าสู่ระบบในช่วงเวลาการตั้งค่านั่นเองครับ โดยก่อนที่จะเริ่มใช้งานฟังก์ชันดังกล่าวนั้น จะต้องเข้ามาทำการตั้งค่าจัดการประวัติที่ยังมีความเคลื่อนไหวก่อน โดยคลิกมาที่การปรับแต่งผู้ใช้ องค์ประกอบ ระดับความปลอดภัย จัดการประวัติที่ยังมีความเคลื่อนไหว คลิกที่ตรวจสอบประวัติการเข้าสู่ระบบครับ เมื่อคลิกเข้ามาที่รายการดังกล่าวแล้ว จะสามารถตั้งค่าการตรวจสอบประวัติเข้าสู่ระบบได้ครับ โดยให้คลิกไปที่ตั้งค่าตรงนี้ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วที่หน้าการตั้งค่านี้จะสามารถเลือกรูปแบบของการตรวจสอบประวัติที่มีการเข้าสู่ระบบได้ครับ เช่น หากต้องการจะตรวจสอบประวัติตามบุคคลหรือ User ไอ ดี ก็ให้มาเลือกเป็นตามบุคคล แล้วมาระบุ User ไอ ดี ครับ หรือถ้าหากต้องการจะตรวจสอบตามกลุ่ม ก็จะเป็นการอิงจากกลุ่มอนุญาตที่มีการจัดไว้ในตอนที่ลงทะเบียน User ไอ ดี ครับ หรือถ้าหากต้องการจะตรวจสอบทั้งหมด ก็ให้เลือกรายการเป็นทั้งหมดแบบนี้ครับ ที่ช่องประเภท ไอ พี ก็เช่นกัน ให้เลือก ไอ พี ให้สอดคล้องกับรูปแบบที่ต้องการจะเลือกดูครับ มาระบุประเภทการเข้าถึงด้วยว่าต้องการจะตรวจสอบแค่ พี ซี หรือ Mobile หรือจะเลือกเป็นการตรวจสอบทั้งหมดเลยก็ได้เช่นกันครับ เมื่อทำการตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกมาที่ปุ่มบันทึกที่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ ที่ช่องระยะเวลาจะเป็นการกำหนดช่วงเวลาที่ต้องการจะกำหนดขอบเขตในการตรวจสอบการล็อกอิน ส่วนที่รายการช่วงการรับรู้ ไอ พี เดียวกัน จะเป็นการเลือกประเภทที่ตรงกับการตั้งค่าประเภทการตรวจสอบเมื่อสักครู่ครับ เช่น หากเลือกการตรวจสอบเป็นแบบทั้งหมด ที่รายการ พี ซี และ Mobile ก็จะต้องเลือกเป็น D แบบนี้ครับ ทีนี้เราจะมาลองล็อกอินเข้าสู่ระบบกันนะครับ เมื่อล็อกอินเข้าสู่ระบบด้วย User ไอ ดี ที่เว้นช่วงการล็อกอินไปมากกว่า สิบ วัน ระบบก็จะให้ใส่เหตุผลในการล็อกอินเข้าสู่ระบบแบบนี้นั่นเองครับ เมื่อระบุเหตุผลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้กดบันทึกเลย จากนั้นให้กลับมาที่หน้าของ Master ไอ ดี โดยให้คลิกไปที่เมนูตรวจสอบประวัติการเข้าสู่ระบบอีกครั้งหนึ่ง จะเห็นได้ว่าตอนนี้มีข้อมูลการล็อกอินเข้าสู่ระบบของ User ไอ ดี มาปรากฏขึ้นแบบนี้แล้วนั่นเองครับ ซึ่งสามารถตรวจสอบเวลา ไอ พี และเหตุผลที่ขอเข้าสู่ระบบแบบนี้ได้ครับ นอกจากนี้หากคลิกที่รายการเวลาที่เข้าสู่ระบบ จะสามารถตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมแบบนี้ได้นั่นเองครับ นอกจากนี้สามารถกดที่ปุ่มค้นหา เอฟ สาม เพื่อเลือกกรองข้อมูลหรือติ๊กประเภทการค้นหาอื่นๆเพิ่มเติมได้ด้วยเช่นกันครับ